จะเอาน้องปลาไปปล่อยจ้าเพื่อนๆ น้องปลาดุกคุณคุณแม่เขาเอามาจากบ้านเนาะเพราะว่าลุงเขาไปสูบสระมาทีนี้ จุบกับแม่มีแผนการว่าสิพากันต้มเนาะจ้ะ
ปล่อยปลาทำบุญ ว่าจะกินก็กินไม่ลงแล้วแหละ
นี่ ก็เลยต้องเอาน้องไปปล่อยเพราะสามีฝรั่งขอไว้ขอชีวิตไว้
ดูหน้าตาชิ อ่ะไปไปลงสระได้แล้ว
ขอไถ่
ไปอธิษฐานไปสองคน
ชีวิตปลาไว้ ให้ไปปล่อย
อ่ะแก
แต่เปรี้ยวไม่ต้องลงดอกเดี๋ยวเปรี้ยวลื่น
ลงสระพี่น้องเอ้ยเสียดายก็เสียดาย
ระวังระวังระวัง
ก็อยากกินอยู่แต่ว่าก็กินต่อ
ไม่เป็น
ระวังเองจะลื่นลงไปก่อนปลานะ
บ่ได้เนาะเพราะคุณสามีเขาขอชีวิตไว้แล้วก็ต้องให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
เออก็บอกว่า เออให้เปรี้ยวออกลูก
ไปแล้วนะ
เลยเอาน้องปลาดุกนะ
ลื่นเหมือนกับนี่แหละก็ออกง่ายๆคลอดง่ายๆ
เอ่อน้องปลาค่อนะคะเนาะโตละกิโลนะจ๊ะ ไปปล่อยลงสระนะจ๊ะให้ลูกชายเป็นคนปล่อยเพราะว่าเมียเพิ่นท้องอยู่เนาะ
ขอให้ชีวิตมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ไปกินอีกนะ
อืมอย่าให้เขาจับไปอีกเด้อรอดชีวิตมาได้นะเนี่ย
เออก็ไปปุ๊บไปเจอครอบครัวใหม่นะ
รอดชีวิตมาได้จากป๋าขอ
เออ
ขอไว้นะเนี่ยไม่งั้นก็โดนลงในหม้อแล้วเออ
ขอบคุณมากเลยนะที่ได้รอด ไปไป
อ่ะเทไปดู
อืมไป
ไปไปบ้านหลังใหม่เอาไป
ดูสิ ไปบ้านหลังใหม่สระใหญ่ๆดูสิวู้กว้างขวางเลย โอ้ยไป เออนะไปละเออนะ โอ้ชอบสงสัยจะชอบมากโอ้โหมันว่าหูอะไรเนี่ย
นี่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่
กว้างขวางจังเลย
มันยังไม่ชิน
มันยังไม่ชินมันคงจะอยู่แถวนี้ก่อน
อยู่ในตู้ไง
อืม นะดูสิแม่น้ำกว้างโอ้โหมันนี่อันนี้มันสามารถไปทั่วได้เลยตรงนี้เขาไม่ให้จับปลาไง อืม นี่แหละชีวิตรอดแพร่พันธุ์พ่อนี่ไงตัวเขาอยู่นี่ไงเห็นนะ
อืม เห็นแล้ว
เออนี่ตัวเขาอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ไปไหน
เขายังไม่ชินไง เขาไม่ได้ว่ายไปไหนไกล
อืมเขาคงอยู่ตื้นๆก่อน
เขาอยู่แต่ใน
ไป
ในนั้นเนาะ
บ๊ายบายนะจ๊ะขอให้โชคดีนะจ๊ะน้องปลา หนองนาหนองน้ำใหญ่มาก
ทำหวานแตงไทยจ้า นี่ซื้อแตงไทยมายี่สิบบาทจ้ะหน่วยบักใหญ่เลยนี่เนื้อนุ่มๆพี่น้องเนื้อนุ่มเสร็จของหวานใส่กะทิใส่น้ำตาลเนาะจ้า
แตงไทยจ้าจะทำของหวาน เป็นของหวานแซ่บๆช่วงอากาศร้อน
ใส่กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะเพื่อนนี่
ต้องเอาเม็ดออกก่อน
ดูน่ากินมากเลย นี่จะเอาเม็ดมันไปปลูกนี่ จะเอาไปตากแดดแล้วก็ปลูกลองดูนะจ๊ะเพราะว่าเนื้อ
กินเย็นๆแล้วสดชื่นจ้ะ
มันนุ่มจริงๆเนื้ออร่อยมากเลย ก็ยายยายแกขายเนาะสงสารยายเนาะแกขายอยู่ในตลาดน่ะ พอดีแกนั่งขายคนเดียวเนาะ
จะลองเอาเม็ดไว้ปลูกดูเนาะ
จุบก็เลยสงสารเราก็เลยเอามาซอยเราหน่วยหนึ่งซะ
เผื่อมันขึ้น
เพราะว่าถือก็ถือไปเลยมันหนักจ้ะพี่น้องหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่มากเลย
หอม น่ากินมาก
เนื้อหนามากแล้วก็หอมหวานมาก
นี่จะเอาเม็ดมันไว้ปลูกดู
นี่จ้ะ ในก็ได้หลาย
จะเอาตากแห้งก่อน
จะเอาในไปอั่นตากแดดแล้วก็เอาไว้ปลูก
อันนี้ก็กะทิกับน้ำตาลนะคะเนาะกะทิเย็นกับน้ำตาลมาตีผสมกันง่ายๆนะคะเพื่อน
อันนี้ก็ กะทินะจ๊ะกะทิ บ่ได้ต้มดอกจ้ะกะทิดิบนี่ล่ะเอาไปผสมกับน้ำตาลแล้วก็คนๆ
ก็ทำกินง่ายๆนะคะก็ไม่ได้ต้มกะทิ
เคี่ยวๆ ให้น้ำตาลมันละลายนะจ๊ะเนาะ
ก็ไม่ได้เจียว
แล้วก็ลงเกลือจักหน่อยจะให้เค็มๆหวานๆมันๆนะจ๊ะพี่น้อง
หรือว่าเคี่ยวน้ำตาล นี่เราก็จะมาเคี่ยว
แซ่บคักจ้ะ
ง่ายๆทำง่ายๆเย็นๆนี่แหละ
นี่คิดอยากกิน
เป็นหวานแตงไทยเย็นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึงนะคะใส่ประมาณ
ใส่เกลือนิดนึงนะคะบ่ต้องหลาย
นิดหน่อยๆนะคะไม่ต้องใส่หลายนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ
เพราะว่าถ้าใส่เกลือหลายก็สิเค็มอยู่บัด
นี่จ้ะ แล้วก็ใส่หวานตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็น้ำตาลสักประมาณ
ตีจนน้ำตาลมันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ
หกช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะทิก็ประมาณ
แล้วก็จั่งค่อยเอาไปใส่
เอ่อ
ใน อ่า
ครึ่งลิตรเนาะ
แตงไทยเนาะจ้ะที่เราหั่นเป็นชิ้น ๆ ไว้เนาะ ชิ้นพอคำนะคะ
ไม่ถึงครึ่งอะประมาณสี่
ก็จะเอาไป
เออลิตรว่าซั่น
ใส่ตู้เย็นให้เย็น ๆ ด้วยแหละ
เอ่อ สี่ร้อยมิลลิลิตรเนาะ ก็ชิมตามใจชอบ อืม
ชิมรสชาติแล้วจั่งค่อย
ความหวานก็โอเคได้แล้วจ้ะ
พอ พอจั่งใดจั่งค่อยใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะ
นี่จ้ะ เป็นแตงไทยที่เราอั่น
นี่จ้ะ อันนี้ก็แตงไทยที่เราหั่นเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
เนื้อหลาย สีส้ม แซ่บคัก
แล้วก็จะมาใส่กินเลยนะคะเพื่อนๆ อืม มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ เห็นไหม นี่ น่ากินเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
น่ากิน น่ากิน
ช่วงหน้าร้อนอย่างงี้นะกินของหวานนะแซ่
ใส่ไปเลยจ้าน้ำตาลเราก็คือละลายเรียบร้อยแล้ว
บแซ่บพี่น้อง แฮ่งแตงไทยหอมหอมสะบั้นกับกะทิเข้มข้นนะจ๊ะ สุดยอดเลยล่ะ
นี่
หวานมัน เย็นเย็น แซ่บหลาย
เห็นนะคะเพื่อนๆ โอ้โห จะแซ่บค่ะ จะแซ่บ
นี่ก็เฮ็ดแล้วก็สิเอาไปสู่สามีเพิ่นกินลองเบิ่งเนาะจ้ะ
อือหือ น่ากินมากเลยอะ
บ่รู้ว่าสามีฝรั่งสิกินเป็นบ่ <laughs> ของหวานไทยไทยเราเนาะจ้ะ
ชิมจากตอนกันจ้ะ เอาตอนนี้
จิ๋วไปตักซิมเบิ่งก่อน
อือหือ นี่จ้ะ อือหือ แซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
นี่จ้ะ นี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแช่เย็นเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
กินหมดไปแล้วจานหนึ่งถ้วยหนึ่ง
ก็เลยสิเอาตักมากินคำหนึ่งก่อน
แซ่บมาก
อืม แซ่บหวานมันพี่น้อง อร่อยมากเลย นี่จ้ะ อันนี้ก็ตามด้วยมาทำก๋วยจั๊บด้วยจ้ะ กินของหวานแล้วก็มาเฮ็ดก๋วยจั๊บ เอ่อ ไม่ ไม่ บ่แม่นก๋วยจั๊บจ้ะ เย็นตาโฟจ้ะ เย็นตาโฟ พอดีเจอผักสดเนาะ เห็นผักสดในตู้เย็นก็เลยอยากกินเย็นตาโฟนะคะ พอดีมีเส้นประมาณเท่า เท่านี้เนาะ มีเส้น เอ่อ ก๋วยจั๊บพอดีเนาะ ก็เลยอยากทำดัดแปลงเป็นเย็นตาโฟนะจ๊ะ แล้วก็ น น้ำเย็นตาโฟเราก็เป็นแบบสำเร็จแล้วเนาะ เราก็เอามาต้มใส่น้ำแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆนะจ๊ะ แล้วก็เนื้อของเราก็จะเป็นไส้ต้มนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้ก็น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักลงไป จะมีผักบุ้งแล้วก็ เอ่อ โหระพาจ้ะ โหระพา แล้วเราก็จะต้มไปในน้ำเดือดๆนะคะ ต้มแล้ว อันนี้บ่ต้องปรุงเครื่องอีกหยังเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำเย็นตาโฟนี่คือสูตรของมันก็คือเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แค่ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่เครื่องเย็นตาโฟลงไปแค่นั้นเอง เสร็จสรรพ ก็แบบง่ายๆมากค่ะเพื่อนๆ กินแบบง่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ยุ่งยากจ้ะ ต้มให้มันเดือดจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็เป็นพวกไส้ย่างแล้ว เอ๊ย ไม่ใช่ ไส้ต้มแล้วจ้ะ ไส้ต้มเรียบร้อยแล้ว เป็น ส เอ่อ เครื่องในรวมเนาะ จุ๊บก็ซื้อมาจากห้างนี่แหละจ้ะ ก็เลยสิเอามาเฮ็ด อ่า มันเหลือแล้วก็สิมาดัดแปลงเฮ็ดเย็นตาโฟนะจ๊ะ นึกอยากกินจ้ะ นี่เครื่อง เครื่องของเรา ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อน นี่ก็ใส่เส้นลงไปก็แค่นั้นเอง ใส่เส้นลงไปแต่ว่ารู้สึกว่าจะน้ำจะน้อยนิดนึงจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เส้นมันส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้จ้ะ เพราะว่าจักหน่อยมันก็สิอืดเดะบัด นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหั่น เอ่อ ไส้นะคะ หั่น หั่นไส้ให้มันชิ้นเล็กนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่ลงถ้วยเนาะ นี่ไง เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือเย็นตาโฟนะจ๊ะ เห็นไหมเย็นตาโฟน่าทานมากเลย อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ หอมอยากกิน หอมอยากกินจ้ะ มามามา ใครจะมากินเย็นตาโฟมากินด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพแข็งแรงจ้า ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ โควิดทั้งปวงนะจ๊ะ บ๊ายบาย